เนี่ยเมื่อกี้คุณแม่เขาพูดว่า
อืม
รู้ตัวแล้วทำไมยังเล่นตัว
พี่เขา
รู้ตัวเราเล่นตัวทำไม
น่าผมหมายถึงว่า
คุณทำเป็นไม่ได้ยินอ่ะ คุณนัท
ไม่ผมหมายถึง
อ๋อมามา <laughs> ครับ
หมายถึงรู้ตัวว่า
เออ
พี่เขาน่ารักขึ้นกว่าแต่ก่อนนี่ครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจีบหรือเปล่า
อ๋อ
EFM FANDOM LIVE
ตอนนี้ก็อยู่กับเขาแล้วกับแม็กแล้วก็นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
พิเศษก่อนัเนาะตบมือพิเศษให้นะ
บ
แป๊บนึงนะเหมือนมือใหม่นี่สารภาพเลยนะว่าพอน้องทั้งสองเข้ามานันมองอย่างแรกเลยคือ
คู่นี้ เออ
กระดุม
เช็คก่อน
อ๋อ
อ๋อสร้อย
กระกระกระดุมด้วยกระดุมด้วยแล้วก็สร้อยคู่หรือเปล่า
อ้าว
อื ม
ต้มหูคู่หรือเปล่า
เออ
วันนี้ไม่ได้สร้อยไม่ได้คู่เนาะ
อ๋อต่างต่างหูคู่อย่างเดียวครับวันนี้
เออต่างหูคู่ใช่ไหม
ต่างหู รูสองครับ
โอ้ย
ใช่ครับนิ้ว
เม็ดเล็กๆอ่า
โอ้ย
แต่มี story นะ
หล่อยังไงเล่าสิ
ก็
เจาะด้วยกัน
ใช่ครับไปเจาะไปเจาะมาด้วยกันอยู่ตอนนั้นอยู่เซ็นทรัลด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะทำอะไรกันดีครับแล้วก็น้องนัทบอกว่าอยากเจาะหูอีกข้างนึง
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่าเออเจาะหูข้างนึงน่าจะสวยนะ
พี่ ไม่พี่แม็กอยากเจาะด้วยพี่แม็กก็ชวนนัด
ใช่
เอ้า
ก็เลยบอกไปเจาะกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลย
อ้าวเฮ้ย ฉันขออนุญาตแบบละลายหายไปเลยได้ไหมดูเหมือนไม่ต้องมีฉันก็ได้ตรงนี้
ใช้ด้วยกันครับ
ขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหมคะเผื่อคุณอยากตีเขาจะได้ใช้
เออ
โอ้ยขอบคุณมากครับกำลัง
อันใหญ่นะคะ
อ่ะถ้าสมมติว่า
ต้องการอาวุธเลยฮะ
ถ้าสมมติว่าอยากปาหัวใจให้เขาก็เอาอันนี้
อืม
อ๋อได้ครับ
อ่าได้เลย
เฮ้ย
ไม่เหลือให้ปลาแล้วครับ
เข้าไปหมดแล้วเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เออละลายหมดเลยใจขิงมากจริงค่ะขี้อวดจริง
ไม่ได้ขิงครับผมพูดความจริง
เอองั้นถ้าคุณพูดความจริงถ้าคุณเป็นตรงตรงๆแบบนี้ถาม
ดูความจริง
อืม
เลยได้ไหมว่าคุณจีบน้องอยู่หรือเปล่า
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วน้องแล้วน้องรู้ตัวไหมคะว่ามีคนจีบเราอยู่
เออ
เชื่อเขาไหม
คือไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่าครับแต่แค่แบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วพี่เขาทำตัวน่ารักขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผม
เสียงเหินเลย
อืม
อ่า
ถ้าปกติเขาทำตัวยังไงแล้วเวลาอยู่ด้วยกันที่เขาน่ารักขึ้นกว่าเดิมเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
อ่าก็คือด้วยความที่แบบอยู่กันมาแบบอยู่เอ้ยไม่ใช่อยู่ด้วยกันมาสามปีแล้วครับผมแบบทำงานด้วยกันรู้จักกันมา
<laughs> รู้จักกันมา
ใช่
ครับผมช่วงแรกๆก็คือเหมือนเป็น feel แบบแบบว่าเหมือนพี่ชายน้องชายอย่างเงี้ยเลยครับผมเป็นแม่ก็เป็น
ค่ะอืม
อืม
เหมือนแบบรุ่นพี่ใหญ่ในแก๊งเนี่ยฮะส่วนผมก็
อืม
อืม
เหมือนจะเป็นเหมือนน้องเล็กสุดเนี่ยครับผมก็มักจะโดนแบบว่าพี่เขาแกล้งบ่อยๆครับผมช่วงแรกๆเนี่ย
อืม
โอ
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้คำถามฉันถามว่าอะไรนะทำไมมันไปถึงเรื่อง
้
เออพี่ก็ลืมเริ่มลืมเหมือนกัน
แกล้ง
<laughs> ถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่าจีบอยู่หรือเปล่าจีบ
ถามว่า จีบอยู่
จีบอยู่แล้วรู้ตัว
ไหม
ใช่
ไหม
รู้ตัวครับผม
รู้ตัวด้วยหนู
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่
หนู
ไม่ใช่
หนูลูก
มวย
หนูรู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ถูกคู่
ด้วย
มวยถูกคู่
ไม่ผมหมายถึงว่ารู้ตัวว่าแบบพี่เขา
รู้ตัวเราเล่นตัวทำไมครับ
น่ารักกับเรามากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนจะเล่นเป็น feel แบบแก๊งผู้ชายเด็กๆผู้ชายอะไรอย่างงี้แต่พอมาเดี๋ยวนี้คือแบบเหมือนเขาจะแบบ
อืม อืม น่ารักกับเรามากขึ้น
น่ารักกับเรามากขึ้นแบบไม่แกล้งเราแล้วเงี้ยครับผมจะเหมือนแบบเวลาเห็นเราทำอะไรก็คือแบบอยากจะอยู่ๆก็อยากจะมาช่วยเราอย่าง
อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้คุณแม่เขาพูดว่า
อืม
รู้ตัวแล้วทำไมยังเล่นตัว
พี่เขา
รู้ตัวเราเล่นตัวทำไม
คุณทำเป็นไม่ได้ยินอ่ะคุณนัท
ผมหมายถึงว่า ไม่ผมหมายถึง
ย้อนนะนี่ย้อนย้อน <laughs> ครับ
หมายถึงรู้ตัวว่า
เออ
พี่เขาน่ารักขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจีบหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
อ่า
คิดว่าเขาแบบอาจจะพูดเล่นๆแบบ
อืม
แบบแซวๆกับพี่ๆสื่ออะไรอย่างเงี้ยเฉยๆครับผม
แซวเฉยๆอย่างงี้
เรามีอาการน่ะ
ใช่
เรามันตะกุกตะกักไงนึกออกปะ
อืม น้องเขาตื่นเต้นแหละดูออกเลยเนี่ย
เราอะมีอาการไง เออ
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความประทับใจหรือว่าจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า คนคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะคุณแม็ก
สัมผัส
ก็เอ่อด้วยความที่เราต้องมาเป็น partner กันด้วยใช่ไหมครับในใน
อืม
อืม
ในซีรีส์อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็ได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เราก็เริ่มไปอ่าทำกิจกรรมไปประจำวันด้วยกัน
อืม
เรื่อยๆฮะเราก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องเรื่อยๆ
อืม
บางทีอ่ามันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เรารู้รู้สึกว่าเรารู้จักเขามานานแล้ว แต่บางครั้งเราก็ได้เห็นมุมที่เราเหมือนเราไม่เคยเห็นเลยทั้งที่เรารู้จักกันมานานแล้ว
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อืม
จะมีมุมที่แบบเฮ้ยน่ารักจัง
อืม
น่ารักจังแบบเออเหมือนเหมือนไม่เคยเห็นเลยอะไรเงี้ย
เหมือนแบบยิ่งคบไปยิ่งเหมือนรู้จักเรื่องใหม่ๆที่ทำให้เราตกหลุมรักขึ้นทุกวัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยกลายเป็นแบบตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเลยนัทใช่ไหมเป็นคน
อืม เออ แล้วฝั่ง แล้วฝั่งนัทล่ะคะ
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนหรือว่าโมเมนต์ไหนไหมที่เรารู้สึกประทับใจเขาเป็นพิเศษ
อ
ทุกืวันที่ได้อยู่ด้วยกันนะ
ม อ๋อจริงแบบทุกใช่เห็นจริงๆทุกทุกในทุกๆวันก็คือเหมือนเหมือนพี่แม่เขาจะมีเรื่องแบบว่าทำให้เราแบบประทับใจมากขึ้นตลอดไงครับผม
ครับ
อืม
อืมอืม
ก็
อย่างวันนี้มีเรื่องประทับใจยัง
เล่าได้เลย
อ่า ไม่รู้เป็นเรื่องประทับใจหรือเปล่าครับผมร้องเพลงคนเดียวแล้วเขาก็
เออยังไง
ครับ
หัวเราะใส่ผมครับผม
ครับ
เราหัวเราะ
แล้วทำไมเราไปหัวเราะใส่เขาทำไม
เอ็นดูเหรอ
แบบยิ้มยิ้ม
เอ่อผมยิ้มอะผมไม่ได้หัวเราะนะครับแต่ผมแบบรู้สึกว่าเออแบบเขา
ภูมิใจ
เหมือน
ตั้งใช่เขาตั้งใจดีอะแบบเออก็เห็นแล้วก็
น่าเอ็นดู
อืม
ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ตอนที่นั่งรอที่ห้องข้างหน้าใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ก็ร้องไม่หยุดเลยเพราะว่าฝึกครับเพราะว่า
อืม ให้แบบ ลองเล่นๆครับ
เดี๋ยวจะมาร้องให้ทุกคนฟัง
เฮ้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
อยากอยากมาร้องนิดนึงไหม
ได้ได้ครับนิน
กำหมัดแล้วนะที่อยู่ในเสื้อ
จริงเหรอเอามามาจับไว้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องกำ
เออ เอ้ย
พูดถึงหนึ่งเทรนด์ที่
ครับ
ครับ
ติดเทรนด์แล้วก็มีคนทวีตแบบหลายล้านมากคือโซฟาบ้านเฮียอี้
เออ มันยังไง
เอาอย่างนี้ในในเรื่องนิ่งเฮียใช่ครับนอนแล้วก็บุ๋มฮะ
เป็นโซฟาที่นุ่มฮะ
นอนแล้วก็บุ๋มเออ
ทะลึ่งเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เธอเรื่อง
เฮ้ย
ครับอ่าจะพูดไงดีเริ่มจากในนิ่งเฮียใช่ไหมครับ
อืม
อ่าตัวเฮียอี้กับคนเดียวครับมีโอกาสเจอกันไม่ได้เยอะมากและทุกหลายๆครั้งที่เจอกันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนปะทะปะทะอารมณ์กันมากกว่าแล้วพอมา
อืม
อี พี หลังๆเนี่ยก็มาฉายกันที่ในบ้านเฮียอี้มากขึ้น
อืม
แล้วในมุมที่ถ่ายบ่อยที่สุดก็คือโซฟาครับโซฟาจะมีหลายกิจกรรมที่ทำเลยครับในซีรีส์เรื่องนี้ใช่ครับอย่างเช่นนั่งคุยกันเล่นกับน้อง
อืม อื ม
อ่าอ่าอ่า
หมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ยังยังไม่ได้ร้อนตัวนะครับ
มีมีอุ้มน้องหมาหนีจากเฮีย
ฮะ
เออ
บ้างอะไร
ใช่ครับ
อ๋
เงี้ยครับ
อะไรอย่างนี้ฮะก็เลยโ
อืม
อ
ซฟาบ้านเฮียอี้ก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนสนใจอะไรเงี้ยครับ
อ๋
อ่าใช่ก็เลยแบบ
อืม
อ
ถามคนเดียวหน่อยดีกว่าว่า
อืม ครับ
ในเรื่องอ่ะนอกจากโซฟาบ้านเฮียอี้แล้วมีอะไรที่บ้านเฮียที่น่าสนใจไหมคะ
เออถ้ามีก็คงเป็นแบบเป็นสัตว์เลี้ยงที่เฮียซื้อมาให้เราครับผมเป็นเป็นน้องหมาน้อง
อ่า
ครับ
สุนัขตัวเล็กๆครับ
อืม
ชื่อหมาน้องครับผมครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมีอะไรน่าสนใจ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเหรอเจ้าของบ้านเหรอครับ
โอ้ย
แหมชมมาขนาดนี้อยากให้ตอบแหละอยากให้ตอบแหละ
รออยู่เนาะรออยู่เนาะ มี insight มาว่าน้องนัทเนี่ยมีฉายาว่าเจ้าหนูจอมช้าทำไมอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
ให้พี่แม็กเป็นคนเล่าดีกว่า
อ๋ออ่ะสมมุติว่าถ้าทุกคนออกจากห้องหมดแล้ว ออกจาก
อืม
อืม
บ้านออกจากออฟฟิศหรือว่าออกจากโรงแรมอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่า
อืม
พี่แม็กก็จะเป็นคนที่ยังไม่ตื่น
แล้ว ไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง
ลา ลาลาเล่นลาเล่น
ใช่ฮะ ก็จะเป็นคนที่
อืม
คนที่จะเข้าไปเช็คความเรียบร้อยทุกครั้ง แล้วก็ทุกคนก็จะแบบอยู่หน้าลิฟต์แล้วนะ
อืม
น้องนัทมาหรือยังอ๋อน้องนัทยังไม่มาน้องนัทเช็คความเรียบร้อยอยู่
อืม
สมมติถ้ามีใครลืมของไว้ทุกคนก็จะแบบอ่ะน้องน้องนัทหยิบมาให้อะไร
ใช่ ครับ
อ๋
อย่างเงี้ยครับเช็คความเรียบร้อย
อืม
แต่ประเด็นคือ
อ
อืม
หลาย ๆ ครั้งเลยครับ ก็คือสมมติอย่างอยู่หน้าลิฟต์หรือออกมาแล้วเฮ้ย
อ๋อ
อืม
พี่แม็กแป๊บนึงนะน้องลืมของ
อ
อ้าวลืมเอง
จะเป็นตัวเองที่ลืมอะไร
ืม
ลืมเอง
อย่างเงี้ยครับเออ
โถลูก
อืมอืม
น่าเอ็นดูครับ
อ่ะน้องนัทเดี๋ยวเราได้เวลาเผาเขากลับแล้ว เมื่อกี้บอกว่าอ่ะถ้าสมมติว่าทุกคนอยู่ที่ไหนแล้ว
อืม
พี่แม็กก็คือจะยังไม่ตื่นเหรอยังไง
ไม่รู้จะพูดว่าสายได้ไหมเพราะตัวเองก็สายเหมือนกันครับ
อ้าว
โอ๊ย
อ่า
เมื่อก่อนตื่นสาย
ต้องเรียกว่า
คุยโทรศัพท์กันจนดึกหรือเปล่า
เรียกว่านอนเพลินดีกว่า
อ๋อโอเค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 มีอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้สัญญาจะถาม
นอนเพลิน
ครับ
ก็คือรูปเนี้ยใครเป็นคนถ่าย
อันนี้ผมถ่ายครับ
แล้วคือพี่ดาวอ่ะเพิ่งเห็นรูปนี้ใช่ปะแล้วพี่ดาวก็เลยแบบเพิ่งลง ไอ จี ไปเมื่อสามวันที่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเป็นรูปเหมือนกัน
ครับ
แล้วพี่ดาวก็เลยอยากถามว่าเดี๋ยวนะแล้วเป็นแฟนเหมือนแฟนพี่ดาวด้วยปะ
อืม
ครับ อะไรอ๋อ
เพราะว่าคนปกติอ่ะเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ
ใช่ครับ อ๋ออ๋อ
อืม
จริงเหรอครับ
นี่ก็
เหรอ
ปกติทำมากกว่านี้อยู่นะครับ
เอ้ยปกติทำมากกว่านี่ไงฉันบอกแล้วคนนี้เขาสู้มือเขาสู้จริงๆเขาสู้ไม่หยุดเขาสู้ไม่ถอยเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าคุณสองคนเวลาแบบก่อนจะไปนอนอย่างเงี้ย พี่แม็กบอกอะไรน้องนัทก่อนนอนบ้างคะ
ต้องถามว่าแต่ก่อนบอกยังไงกับตอนนี้บอกยัง
อ่า
โอเคอะแต่ก่อน
ไงดีกว่าครับ
แต่ก่อน
อืม
อ่ะพรุ่งนี้เจอกัน
อ่ะพรุ่งนี้เจอกัน
อ่าโอเคถ้าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้เจอกันนะ
เขา
Good night อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
แล้วเขาตอบว่าไงอะ
ตอบว่าได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็จะมีหัวใจให้หนึ่งดวง
เอ้าคุณก็มีหัวใจมาเหมือนกันแหละผมก็เลยอยากส่งใจกลับไปไง
หัวใจหัวใจสีอะไรอ่ะสีอะไร
ก็เป็น
สีอะไรก็ให้มาดูในไลน์ดีกว่าครับ
อ้าวคุยไลน์กันมา
ครับ แต่ว่าก็จะเราก็จะเจอกันบ่อยครับ อาทิตย์หนึ่งก็เจอกันเกือบทุกวันครับ
อืม อืม
ใช่ฮะ
ก็
งานเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะเพราะว่างานแหละเนอะ
เราก็ ถึง ไม่ได้ทำก็เจอกันนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ขิงนะครับพูดความจริง
อ๋อโอเ
อืม
นี่น้องน้อง
ค
ครับ
นัทหนูไม่มีความใจอ่อนสั่นไหวบ้างเลยเวลาเขามองมาที่คุณอะแล้วเวลาเขาพูดน้องอย่างงุ้นน้องอย่างนี้น้องครับ
อืม
เออ
โห เป็นพี่คงแบบไม่ไหวแล้วอะ
เตะขาผมด้วยเมื่อกี้ครับ
ก็เรา อาจจะแบบไม่รู้จะรับมือยังไงตอนนี้อาจจะแบบเขินเขินจนแบบว่าทำตัวไม่ถูกรับมือ
เกินเรื่องเนาะ เกินปุยมุย
ใช่ก็เลย
รับมือไม่ไหว
ขอยืนเขินอยู่ในมุมนี้แล้วกันก่อนแล้วกันฮะ
น้องน้องพูดคำว่าเกินปุยมุยแล้วมองหน้าเขาให้พี่หน่อยสิ
เกินปุยมุย
แนนจะมาเยี่ยม
มันเขี้ยว
เราอ่ะ
ไม่พี่แนน <laughs> พี่แนนเกินปุยมุ้ย
เดี๋ยวให้น้องน้องนัทช่วยพี่แนนอ่านแท็ก
ครับพี่แนน
Max Nat X Fandom Live หน่อยดีกว่าอ่ะเนาะอ่านอ่านหน่อยว่าเขามีทวีตว่าอะไรถึงเราบ้าง
ได้เลยครับผม อันบนสุดเลยบอกว่า I เอ็นดู <laughs> ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับผมแล้วก็นี่มีคนบอก
เออเออ
เราจะเป็นคนมีชื่อด้อมกันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหสิบหกนี้เจอกันครับผม
เฮ้ย เออชอบการใส่อารมณ์ของหนูเวลาอ่านทวีตนะเอาอีกลูกเอาอีก
ครับ มีมีคนเห็นว่าอยากปรามเรื่องแพรวพราวหน่อยครับเพราะว่าบอกอย่าบอกว่าอย่าไปแพรวพราวกับคนอื่นนะ จะบอกว่าไม่แพรวพราวคนอื่นแน่นอนครับผมเพราะว่าผมกลัวโดนขึ้นสินสอดอีก
เออ เออขึ้นอีก
ใช่ฮะไม่ต้องห่วงฮะเรื่องนี้
แล้วก็ อีกเรื่องคือแบบว่า
ครับ
อย่าหยอดบ่อยได้ไหมครับผมมันเขินครับแล้วมันทำตัวไม่ถู
เออ เออคนนะไม่ใช่กระปุกไม่ต้องหยอดบ่อย
กเวลาคุณอ่ะ อืมแค่นี้ก็นวยแล้ว
คือตอนแรกอะผมไม่รู้ตอนแรกอะผมไม่รู้นะว่าว่าว่ามันเป็นแบบเหมือนน้องนัทเขินแม็กอะเ
มัน เขินจริงๆ
อืม
พราะว่าเออแม็กก็ถามว่าเออทำไมถึง
ใช่ไหม
อะไรอาการแบบนี้คืออะไรอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยหรือว่าไม่ชอบหรือเปล่าอึดอัดหรือเปล่าที่ที่ที่ชอบพูดแบบนั้นบ่อยๆ
เออเออ อืม อืม
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย
อืม
อ่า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 
น้องนัทบอกว่าไม่ใช่เขินทำตัวไม่ถูก
โอ
อ๋อก็เลยอ๋อรู้แล้วเขิน
โอเค
เสร็จแน่
เฮ้ย
เอ้ย
เสร็จอะไรอ่ะ
โอ้ย
เสร็จอะไร
ดูเขาร้ายมาก สินสอดแพงอะถูกแล้วครับ
EFM Fandom Live.